สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้ามาสู่รายการคุยเรื่องหัวใจ พอดแคสต์ที่จะชวนทุกคนมานั่งคุยกันสบายๆ ในทุกแง่มุมของความรัก เพื่อนๆคะเคยรู้สึกไหมว่าความรักที่เคยตื่นเต้นหวือหวา เหมือนพลุไฟในคืนวันปีใหม่ วันหนึ่งมันกลับกลายเป็นเหมือนหลอดไฟนีออนในห้องครัว คือมันก็ยังให้แสงสว่างนะ มันก็ยังจำเป็นต่อชีวิตนะ แต่มันไม่ spark แล้ว บทสนทนาที่เคยคุยกันได้ทั้งคืน กลายเป็นแค่การถามไถ่เรื่องธุระ วันนี้กินอะไร จ่ายบิลหรือยัง ใครจะไปรับลูก จากที่เคยนั่งดูหนังบนโซฟาตัวเดียวกัน กลายเป็นต่างคนต่างไถหน้าจอมือถือของตัวเองอยู่คนละมุมห้อง ความเงียบที่เคยสบายใจ ตอนนี้มันกลายเป็นความเงียบที่ว่างเปล่า ถ้าเพื่อนๆกำลังพยักหน้าตามอยู่แล้วก็ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว สิ่งที่เพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่นี้ มันคือปรากฏการณ์สุดคลาสสิกที่เกิดขึ้นได้กับแทบทุกคู่รักที่คบกันมานาน นั่นก็คือช่วงเวลาแห่งความเบื่อหน่าย หรือที่บางคนเรียกว่ากับดักของความสบายใจ The Comfort Zone Trap ค่ะ แต่ก่อนที่จะตกใจแล้วคิดไปไกลว่านี่คือสัญญาณของการหมดรักหรือเปล่า เราอยากจะบอกตรงนี้เลยว่าไม่จำเป็นเสมอไปค่ะ ช่วงเวลานี้ไม่ใช่จุดจบของความสัมพันธ์ แต่มันคือสัญญาณเตือนที่บอกให้เราหันกลับมาดูแลสวนดอกไม้แห่งความรักของเรา ที่อาจจะกำลังขาดน้ำขาดปุ๋ยไปบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเจ้าความเบื่อหน่ายนี้มันเกิดจากอะไร แล้วเราจะจับมือกันกับคนรัก เพื่อเปลี่ยนสวนที่กำลังเหี่ยวเฉาให้กลับมาสดใสได้ยังไง มาเลยค่ะ มาเติมไฟให้หัวใจไปพร้อมๆกัน เพื่อที่เราจะแก้ปัญหาได้ตรงจุด เราต้องเข้าใจสาเหตุของมันก่อนค่ะ ความรู้สึกเบื่อหรือเฉื่อยชานี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะ แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างรวมกัน สาเหตุแรกเลยเป็นเรื่องของเคมีในสมองค่ะ อันนี้วิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยนะ ตอนที่เราตกหลุมรักกันใหม่ ๆ สมองของเราจะหลั่งสารแห่งความสุขและความตื่นเต้นออกมาเยอะมากค่ะ อย่างเช่นโดพามีน มันทำให้เรารู้สึกใจเต้น รู้สึกซู่ซ่า อยากอยู่ใกล้กันตลอดเวลา มันคือช่วงของ passionate love หรือรักลุ่มหลง แต่พอความสัมพันธ์ดำเนินไปถึงจุดที่มั่นคงและปลอดภัย สมองของเราจะเปลี่ยนไปหลั่งสารอีกชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพัน มันให้ความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย เหมือนมีเพื่อนแท้ที่ไว้ใจได้อยู่ข้างๆ นี่คือช่วงของ companion love หรือรักผูกพัน ปัญหาก็คือการเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนเราไม่ทันสังเกต พอวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้สึกใจเต้นเหมือนวันแรกๆ เราก็เลยเผลอตีความไปว่า เราหมดรักกันแล้วหรอ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว ความรักมันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปสู่เวอร์ชั่นที่มั่นคงขึ้นเท่านั้นเอง แต่มันก็เป็นเวอร์ชั่นที่ถ้าเราไม่ดูแลให้ดี มันก็จะกลายเป็นความเฉื่อยชาได้ง่าย ๆ ค่ะ สาเหตุที่ 2 คือกิจวัตรซ้ำๆเดิมๆ ที่ฆ่าความตื่นเต้น the routine rut ลองนึกภาพตามนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านกินข้าวดูทีวี แล้วก็นอน วันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไปเดินห้างสรรพสินค้าเจ้าประจำ กินร้านอาหารร้านเดิมๆ ชีวิตคู่ของเรากลายเป็นเหมือนสคริปต์ที่เล่นซ้ำไปซ้ำมาทุกสัปดาห์ ความคาดเดาได้ 100%นี่แหละค่ะ คือศัตรูตัวฉกาจของความโรแมนติก เราเปลี่ยนสถานะจากคู่รักไปเป็นรูมเมทหรือทีมบริหารจัดการชีวิตโดยไม่รู้ตัว และสาเหตุสุดท้าย คือการสูญเสียความลึกลับและความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อเราอยู่ด้วยกันนาน เราจะรู้จักอีกฝ่ายดีไปหมดทุกซอกทุกมุมค่ะ เรารู้ว่าเขาจะสั่งอะไรเวลาไปร้านอาหาร รู้ว่าเขาจะเล่ามุกอะไรในวงเพื่อน ความน่าค้นหาที่เคยมีในตอนแรกมันจางหายไป และที่สำคัญไปกว่านั้น บางครั้งเราเองก็อาจจะหลงลืมที่จะเติบโตในฐานะบุคคลคนหนึ่ง เราทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับคำว่าเรา จนลืมที่จะดูแลโลกของฉัน พอเราไม่มีเรื่องราวใหม่ๆ ไม่มีมุมมองใหม่ๆ ที่น่าสนใจมาแบ่งปันกัน บทสนทนามันก็เลยวนเวียนอยู่แต่เรื่องเก่าๆ เดิมๆ นั่นเองค่ะ การเข้าใจสาเหตุเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อหาคนผิดนะคะ แต่เพื่อให้เราเห็นว่านี่เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ และเมื่อเรารู้แล้วว่ารอยรั่วมันอยู่ตรงไหน เราก็จะสามารถอุดรอยรั่วนั้นได้ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะ มาถึงภาคปฏิบัติที่ทุกคนรอคอย พอเรารู้แล้วว่าความเบื่อหน่ายมันเกิดจากความคุ้นชินและกิจวัตรเดิมๆ วิธีแก้ที่ตรงไปตรงมาที่สุด ก็คือการจงใจสร้างความแปลกใหม่ และความไม่คุ้นชินในความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ มันเหมือนการลุกขึ้นมาจัดบ้านใหม่นั่นแหละค่ะ บ้านหลังเดิมของเราจะดูน่าอยู่และน่าตื่นเต้นขึ้นมาทันที เรามี 4 ภารกิจสนุกๆ มาให้ลองเอาไปปรับใช้กันนะคะ ภารกิจที่ 1 ทำลายล้างความจำเจ Mission Break the Routine ชวนกันทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งอย่างนะคะ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตก็ได้นะ เปลี่ยนสถานที่ แทนที่จะไปร้านอาหารเดิมๆ ลองเปิดแผนที่แล้วสุ่มจิ้มไปที่ร้านอาหารในย่านที่เราไม่เคยไปดูสิคะ หรือเปลี่ยนจากการดูหนังในโรง ไปดูหนังกลางแปลง หรือจัดโรงหนังส่วนตัวที่บ้านแทน ลองกิจกรรมใหม่ๆ ไปลงคอร์สเรียนเต้นรำ เรียนทำอาหาร ปีนหน้าผาจำลอง หรือแม้แต่ไปเป็นอาสาสมัครด้วยกัน การได้เรียนรู้และเอาชนะความท้าทายใหม่ๆด้วยกัน จะสร้างความทรงจำและแรงกระเพื่อมใหม่ๆให้กับความสัมพันธ์ได้ดีมากเลยค่ะ สลับหน้าที่ ลองสลับหน้าที่ที่เคยทำเป็นประจำดูค่ะ เช่นถ้าเราเป็นคนขับรถตลอด ลองให้เขาขับดูบ้าง หรือถ้าเขาเป็นคนทำอาหาร ลองสลับให้เราเป็นคนเข้าครัวก็ได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ ช่วยเปลี่ยนมุมมอง และสร้างบทสนทนาใหม่ๆ ได้ดีค่ะ ภารกิจที่ 2 ย้อนเวลากลับไปจีบกันใหม่ Mission Date Each Other Again จำตอนที่จีบกันใหม่ๆ ได้ไหมคะ เราแต่งตัวสวยหล่อไปเจอเขา เราตั้งใจฟังทุกเรื่องที่เขาเล่า เราอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา เราต้องเอวกลับมาค่ะ ตั้งวันเดทที่ห้ามยกเลิกเลยค่ะ กำหนดวันในปฏิทินไปเลยว่า ทุกวันพุธที่ 2 ของเดือน คือ date night ของเรา และในวันนั้นเราจะไม่มีการคุยเรื่องงาน เรื่องบิน หรือเรื่องเครียดเด็ดขาด เราจะคุยกันเหมือนคนที่เพิ่งรู้จัก และอยากทำความรู้จักกันให้มากขึ้น
ถามคำถามที่ลึกซึ้ง แทนที่จะถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ลองถามคำถามที่ลึกซึ้งขึ้น เช่น ช่วงนี้มีอะไรที่เธอรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษไหม หรือถ้ามีเวลาหนึ่งวันเต็มๆที่จะทำอะไรก็ได้ เธออยากจะทำอะไรมากที่สุด คำถามเหล่านี้จะเปิดประตูไปสู่โลกภายในของกันและกัน ที่เราอาจจะหลงลืมไปแล้ว ภารกิจที่ 3 พลังแห่งความเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ Mission the Power of Small Surprises ความเซอร์ไพรส์คือยาชูกำลังของหัวใจค่ะ มันคือการบอกว่าฉันคิดถึงเธอนะ แม้ในวันธรรมดาธรรมดาก็ตาม เขียนโน้ตน่ารักน่ารักแปะไว้ที่หน้ากระจก ซื้อขนมที่เขาชอบมาฝากโดยที่เขาไม่ได้ร้องขอ หรือแอบส่งข้อความหวานๆไปหาในระหว่างวันทำงาน การกระทำเล็กๆ ที่ไม่คาดฝันนี่แหละค่ะ ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในหัวใจได้มากที่สุด ภารกิจที่ 4 สำรวจภาษารักของกันและกันใหม่ Mission Re-explore Love Languages คนเราเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ภาษารักที่เราเคยชอบในตอนแรกอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ลองหาเวลาคุยกันตรงๆว่า ช่วงนี้เธอรู้สึกว่าได้รับความรักมากที่สุดตอนไหน บางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการของขวัญราคาแพงแล้ว แต่ต้องการเวลาที่เรานั่งฟังเขาอย่างตั้งใจ โดยไม่เล่นมือถือก็ได้ การอัปเดตเรื่องนี้จะทำให้เราแสดงความรักได้ตรงจุด และมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เราพูดถึงสิ่งที่ต้องทำร่วมกันไปเยอะแล้ว แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย และเป็นส่วนที่หลายคนมักจะมองข้ามไป นั่นก็คือการกลับมาดูแลโลกส่วนตัวของเราเองค่ะ เพื่อนๆ คะ คนสองคนที่น่าเบื่อมาอยู่ด้วยกัน มันก็ย่อมเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่น่าเบื่อเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ ดังนั้นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการเติมสีสันให้ความสัมพันธ์ ก็คือการที่เราแต่ละคนต้องลุกขึ้นมาเติมสีสันให้ชีวิตของตัวเองก่อน 1. คือกลับไปมีโลกของตัวเอง rediscover your own world เราต้องมีเวลาสำหรับเพื่อนของเราสำหรับงานอดิเรกของเราสำหรับการได้อยู่เงียบๆคนเดียวบ้าง การที่เราได้ออกไปเจอเพื่อน ไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือไปเที่ยวคนเดียว มันไม่ใช่การทิ้งให้เขาโดดเดี่ยว แต่มันคือการที่เราออกไปเก็บเกี่ยวเรื่องราวและพลังงานใหม่ๆ เพื่อนำกลับมาแบ่งปันในความสัมพันธ์ต่างหาก การที่เรามีชีวิตส่วนตัวที่น่าสนใจ มันทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับคนรักของเรามากขึ้นด้วยนะคะ มันสร้างระยะห่างที่ดีต่อใจ ทำให้เกิดความคิดถึง และทำให้เรามีเรื่องใหม่ๆ มาเล่าให้กันฟังเสมอ 2. คือตั้งเป้าหมายส่วนตัวและเติบโต Set personal goals and grow ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจจะอ่านหนังสือให้จบเดือนละเล่ม การฝึกโยคะ หรือการเรียนภาษาใหม่ๆ การที่เราได้เห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เก่งขึ้น มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความภาคภูมิใจในตัวเอง ซึ่งพลังงานบวกเหล่านี้มันจะส่งต่อไปถึงความสัมพันธ์อย่างแน่นอนค่ะ การรักตัวเองและมีชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันคือการรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเอง และเมื่อคนสองคนที่มีความสุขและเต็มเปี่ยมในตัวเองมาอยู่ด้วยกัน ความสัมพันธ์นั้นก็ย่อมเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมและมีความสุขตามไปด้วย มันคือการเติมน้ำในแก้วของตัวเองให้เต็มอยู่เสมอ เพื่อที่เราจะได้มีพลังเหลือเฟือที่จะแบ่งปันให้แก่กันและกันค่ะ และแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคุยเรื่องหัวใจในวันนี้แล้วนะคะ ช่วงเวลาที่รู้สึกเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกกลัวและไม่มั่นคง แต่เราอยากให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนมุมมองดูใหม่นะคะ ว่ามันไม่ใช่สัญญาณการหมดรัก แต่มันคือสัญญาณการเติบโต มันคือสัญญาณที่บอกว่าความรักของเราได้เดินทางมาถึงอีกระดับหนึ่งแล้ว ระดับที่มันต้องการมากกว่าแค่ความรู้สึกใจเต้น แต่ต้องการความตั้งใจและความเอาใจใส่จากเราทั้งสองคน ในการที่จะประคองและรดน้ำพรวนดินให้มันงอกงามต่อไป ความรักไม่ใช่แค่การตกหลุมรักที่เกิดขึ้นเองเหมือนเวทมนต์ แต่ความรักคือการเลือกที่จะรักคนคนนี้ในทุกๆวัน คือการตัดสินใจที่จะจับมือกันแล้วออกไปผจญภัยสร้างความทรงจำใหม่ๆด้วยกัน แม้ในวันที่รู้สึกเฉยชาที่สุด ขอให้เพื่อนๆมองช่วงเวลานี้เป็นเหมือนโอกาสที่จะได้กลับไปจีบกันใหม่อีกครั้ง ได้กลับไปค้นพบแง่มุมใหม่ๆของกันและกัน และได้สร้างความรักในเวอร์ชั่นที่ลึกซึ้งและมั่นคงกว่าเดิมนะคะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่เป็นเพื่อนกันในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกัน จะเป็นเหมือนไอเดียเล็กๆ ที่ช่วยจุดประกายไฟในหัวใจของเพื่อนๆ ให้กลับมาลุกโชนอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของคุยเรื่องหัวใจก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกับเรื่องราวความรักในแง่มุมต่างๆ กับเราได้ใหม่ใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ